เคครับคนดูก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมจะกดไลค์นะครับ หรือว่าจะกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็อื่นเลย ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่อยากสมัครสมาชิกก็สามารถสมัครสมาชิกกันได้นะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้ดูอยู่ใต้คลิปเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาให้ดูนะครับผู้ชมเราแค่ไปหน้าที่ช่องของพี่นะครับแล้วเราก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ราคาเพียงแค่ 50 บาทนะครับ จะเป็นใจเกเรเริ่มต้นนะครับ 50 บาท แล้วก็ใจเกเรเต็มตัวนะครับ 80 บาท แล้วก็ไอเต้านะครับ 150 หรือว่าใครที่มีแบบ เงินหนาๆหน่อยก็300นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ1,500นะครับ ก็แค่เราแค่สมัคร 50 บาทก็เข้า Discord นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพิ่มเพื่อนในเกมพี่นะครับ แล้วก็ใครที่อยาก donate ก็ donate เป็น Super Chat ได้นะครับใน live stream พี่นี่ก็จะมีขึ้นชื่อให้ทุกคนเลยนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับ ไปเลย
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องมิวยอนนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในแบบ All Star Tower Defense กันเช่นเคยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมก็วันนี้นะครับมันอัปเดตนะครับตอนตี 3เนี่ยนะครับเป็นอัปเดตเล็กอัปเดตย่อยนั่นเองนะครับ ก็คืออัปเดตมาก็คือมี น่าจะ ออฟนะครับ ก็จะเป็นออฟไวนะครับมันได้ออฟไวก็คือสามารถเราสามารถลงออฟแล้วเราสามารถได้ออฟของอังทิงงูได้ไวนั่นเองก็คือเหมือนเพิ่มมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้นมาหรือไม่แน่ก็คือแบบสามารถลงแล้วเราได้เลยนะโอเค แล้วอย่างที่สองนะครับ ก็เป็นอีเวนต์ใหม่นะครับนี่ข้างหลังผมเอง ก็คือเป็นอีเวนต์ BAKUGAN นั่นเองนะครับ มาจากแล้ว BAKUGAN ถ้าเคยดูนะ BAKUGAN ชูดนั่นเองนะพี่ไปดูนะว่ามันมีอะไรบ้างก็ โลกแรกเลยนั่นเองนะครับโลกแรกเลยนะครับ ก็เดินเข้ามานะครับ ก็จะเป็นตัว สองตัวละครนี้นะครับ มันน่าจะมันให้อ่านนี่ continue ว่ะ come back on C C M B โอเค ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้น่าจะให้เลือกมั้งผู้ชม นี่ก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นี่โคตรเท่ ก็จะมีแบบว่าเป็นให้นั่งดูนะ พี่ว่ามันน่าจะฉายอะไรตรงนี้ให้ดูนั่นเองนะครับ ก็นี่พระเอกมั้งถ้าไม่ผิดอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวร้ายปะไม่รู้ไม่เคยดูเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีกัดกับ พวกเซนโงคุพวกอะไรมาด้วยนะครับผู้ชม โอเคก็ประมาณนี้ BAKUGAN นั่นเองนะครับ แล้วก็เอวอต BAKUGAN Watch Party นะครับ 14 day ก็คือ 14 วันเอง แล้วก็อีก 15 นาที 16 นาทีนั่นเองนะครับ เนี่ย 6 โมงนี้ครับที่พี่ลงคลิปไปแล้วก็พี่จะ live stream ต่อเลยนะครับ ก็จะเป็น6 โมงนะครับ6 โมงตรงของบ้านเรานั่นเองครับ ก็จะเป็นแบบเหมือนจะมีอะไรให้มานั่งดูกันนั่นเองครับ ก็เดี๋ยวพี่จะ live stream แล้วก็นั่งดูกันนะ แล้วก็ใครที่อยากดูก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็อาจจะมีเพียงเท่านี้นะครับ มีอะไรอีกเดี๋ยวพี่ก็จะมาแนะนำบอกนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง ก็คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ แล้วก็6 โมงนี้นะครับ ใครจะมาดูก็สามารถมาดูนะครับ 15 นาทีเอง ครับ โอเคครับ ก็คลิปที่เท่านี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ